ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราเพิ่งกลับบ้านมานะคะ กำลังจะไปกินข้าวกับพ่อกับแม่แล้วก็พี่เราเนาะ ก็ไปด้วยกันค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะคะ ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ค่อยได้มาก็เลยลืมว่ามันเป็นทางไหน เพราะว่ามันมีทางซอยเล็กๆเยอะนะคะ สวยแล้วค่ะ วันนี้มากันสี่คนนะคะพ่อแม่ลูก หิวและหิวมาก คือเธอเชื่อไหมว่าฉันไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมากินวันนี้ เป็นร้านเลียบคลองภาษีเจริญ เพลงเราจะไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมทุกคน และถ้ามันโดนฉันจะทำยังไงดี
แกกินข้าวเหนียวหรือว่าอะไร
ข้าวเหนียวก็ได้ห่อหนึ่ง
เราเอามาแบ่งกันไหมเพราะว่ามันห่อใหญ่
ได้
เผื่อถ้าไม่พอค่อยสั่งเพิ่มพ่อกับแม่สองห่อเนาะ
อือ
เป็นข้าวเหนียวสาม
นี่คือพี่จุนะคะ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
<laughs>
อีนมแบน ที่กระทุ่มแบนนะคะ มาทานข้าวกับ เอ่ม family
พ่อกับแม่ก็ปีนี้อายุอานามเกือบจะห้าสิบแล้วนะคะ
ซ้อนกันเหรอ
ฮะ <laughs> อายุเกือบจะห้าสิบ ใช่เหรอ อ๋อ
พ่อกับแม่คนละห่อ เอกกับน้องว่ากินไม่หมดหรอก
นี่เราจะตัดไปลงนะ โอเค ดิบดิบนะคะ อันนี้เป็น คอหมูย่างค่ะทุกคน ปกติเราจะไม่ชอบกินหมูที่มันเป็นมันๆเท่าไหร่ แต่ว่าร้านนี้อร่อย อืม อร่อยมาก
อ๋ออันนี้ไส้ตัน กำลังงงอยู่ว่าคืออะไร
อันนี้คือนางเอกหรือพระเอกของวันนี้นะคะ เมนูนี้ชื่อว่าม่อนรา พ่อหลอดพ่อหล่นแล้วอ่ะ อืม
ไม่ไหนของกินหลอดเขาบอก
อ้าวเหรอ
กินได้เลย
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะขอตัวไปกินแล้วนะคะ แล้วไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ไม่งั้นจะตั้งถ่ายตอนที่ทุกคนกำลังกินกัน อันนี้คือ แซลมอนชิ้นโตๆ อร่อย อิ่มเหรอ รอไม่ได้อะ
อะไรนะ
ก็บอกอ่ะ ฟิลนั่งกินข้าวข้างๆคลองนะคะ วันนี้คืนนี้ก็จะมีหนุ่มๆขับเรือผ่าน หรือไม่ก็บางวันก็จะเป็นเจ็ตสกีอย่างเงี้ย
ป้าซับไม่กล้านั่งรถกับพ่อ ไม่ได้ขับเร็วไม่ใช่วัยรุ่น
บรรยากาศรอบๆของร้านนะคะ อยู่ริมคลอง ภาษีเจริญ
พอที่ หยิบเองก็ได้
เอาอะไรเพิ่มไหม
อิ่มอ่ะ พี่ดำ
ก็นั่งกิน
ด้วย
นั่งกินนั่งชม
เออ
อยู่นั่งกับฟิว
บรรยากาศของร้านนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆ ฝนไม่ตก ดีมาก คนหิว สองพันยี่สิบสอง
เช็คบิลแล้วนะคะตอนนี้ สวยไหมอากาศตอนนี้กำลังสวยเลยเนาะ พ่อกับแม่อร่อยไหม อร่อยไหม รอ พ่อกับแม่ได้กินข้าวแล้ว happy นะคะ โอ้โหสีลิปเราหลุดหมดเลย เดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปเท่านี้นะคะทุกคน จะกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย